ดีพี่น้อง วันนี้ผมพาทุกท่านมาที่ท่าแพครับ ที่นี้นะครับเป็นที่จัดงานวิ่งว่าวเบิกฟ้าบ้านลุ่มหนที่ 2 ครับ จัดกันวันที่ 8 วันที่ 9 กุมภานี้ครับ งานยังไม่เริ่มครับ แต่ว่าคนครึกครื้นครับพี่น้อง บอกเลยว่ามากนั้นนี่คนนะครับ บรรยากาศในงานครับ ไม่ต้องแหลงถึงครับ ที่นี้นะครับ วิ่งว่าวนะครับ เขาจัดงานกันที่ทุ่งนาครับพี่น้อง บรรยากาศค่ำๆ เนี่ย เอ้ย มันระมังนะครับ มีการตกแต่งไฟนะครับ ประดับไฟนะครับ และก็ร้านอาหารกว่า 100 ร้านนะครับ บรรยากาศเป็นพรือครับ เดี๋ยวปะหวาจะพาไปเลยครับ แล้วก็เราจะไปพบกับท่านผู้ใหญ่ครับ ไป เราไปกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับผู้ใหญ่สุไลมานนะครับ หรือว่าผู้ใหญ่หมีนะครับ เป็นผู้ใหญ่หนุ่มไฟแรงนะครับ ผมจะสอบถามผู้ใหญ่หมีนะครับ เกี่ยวกับจุดประสงค์นะครับ ในการจัดงานในครั้งนี้ครับ
ก็นะครับ แต่วัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้นะครับ ก็ที่สำคัญนะครับ ก็ได้แรงบันดาลใจจากครั้งที่ 1 นะครับ
ครับ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะครับ ก็ได้เสียงตอบรับมาก และก็มีเสียงเรียกร้องกันมากนะครับปีนี้ก็เลยนะครับ
ครับ
ครั้งที่ 2 ก็ต้องใหญ่กว่าเดิมนะครับต้องอลังการกว่าเดิมนะครับ
ครับ
ปีนี้นะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ วัตถุประสงค์ต่างๆ นะครับ ที่ว่าจัดงานในครั้งนี้นะครับ
ครับ
ก็รายได้หักค่าใช้จ่ายนะครับ ก็เข้ากองทุนแม่นะครับ เพื่อแก้ปัญหายาเสพติดนะครับ
ครับ
ให้กับชุมชนชาวบ้านลุ่มนะครับ และก็นะครับ นำไปซื้อดินนะครับสร้างสนามกีฬาให้กับชุมชนบ้านลุ่มครับผม
ครับ ครับ ตรงนี้นะครับ หมู่บ้านบ้านลุ่มนะครับ หมู่ที่ 6 ตำบลท่าแพ อำเภอท่าแพ จังหวัดสตูลนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ หมู่บ้านนะครับ ยังขาดสนามกีฬาเนาะเนาะ
ใช่ครับ
กิจกรรมต่างๆ ครับ ผู้ใหญ่ครับ มีอะไรมั่งที่ว่าอยากนำเสนอเลยครับ เป็นกิจกรรมที่ว่าเด็ดๆ
ครับผม
ครับผม
ก็หลีกไปไม่ได้นะครับ ก็คือนะครับ บอลย้อนยุคนะครับเป็นฟุตบอลในนานะครับ
ครับ
เราเล่นกันที่ในนานะครับกติกาก็คือฟุตบอลนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าว่าตีออกนอกเส้นนะครับออกนอกกรอบนะครับ
ครับ
ก็ต้องข้ามหัวนานะครับ
ข้ามหัวนา
ครับผม และก็ที่สำคัญนะครับ ไฮไลท์มันก็คือมีฟุตบอลคู่พิเศษนะครับ
ครับ
เราเล่นกันใส่ผ้าถุงนะครับ
ผ้าถุงครับพี่น้องครับ
ผม
และก็เตะบอลกันเนาะ อย่าพลาดนะครับ คู่พิเศษนะครับ เตะบอลย้อนยุคนะครับ เวลาประมาณ
16 นาฬิกาครับ
16 นาฬิกา
ไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้ก็อีกไฮไลท์หนึ่งก็คือนะครับ บอลลูนแก๊สโชว์นะครับถึงกับเราจะโชว์ประมาณสัก
ครับ ค่ำๆ
17 นาฬิกา
ครับ
30 นาทีเป็นต้นไปนะครับ
ครับ
นะครับ คือเพราะว่าบรรยากาศโรยรามังรามังนะครับเราก็จะได้เห็นบอลลูนโชว์กันนะครับ
ครับ ครับ เนาะ ถึงกะมีกิจกรรมอื่นนะครับ แล้วก็พบกับบังจุกด้วยว่า บัง
จุก
บังจุกก็มาครับ บังจุกบินตรงมาจากกระบี่ครับ
ใช่ครับ เนาะ ใช่ครับผม
ท่านที่บอกนะครับ แกว่าแก จบมาเที่ยวสตูลนะครับเพราะ FC แกมาก
FC แกมากทำเทสตูลครับแล้วก็เททำกันก็คือท่าแพ
ท่าแพครับ
แกมากๆเลย
นะครับ
นะครับ
แล้วก็พบกับทีมงานพวกเราเนาะเขาเลยหมดเนาะพวกนี้เนาะ
ครับโดยเฉพาะแม่ไม้ไส้รุ่น
แม่มันไทยรุ่นครับ
แม่ไม้ไส้รุ่นนะครับถึงมาค่ายขนมจากด้วย
ใช่ขายนมจากนะครับแล้วก็น้องโร
น้องโร
น้องโรก็จะมาให้นาม
ไข่น้ำ
นะครับ
ถึงจะมีกั้นทอล์กโชว์บนเวทีนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับพี่น้องนะครับ
ปะว่า นะครับ
แล้วก็ตามไปได้ก็คือกิจกรรมสุดท้ายก็เป็นปาวาโชนะครับพี่น้องนะครับอย่าพลาดนะครับเยี่ยมนี้เด็ดแน่นอนครับพี่น้องครับ มีอะไรจะนำเสนอเลยบ้างครับ
ครับก็สุดท้ายนี้นะครับก็ผมในฐานะเจ้าของพื้นที่นะครับก็เชิญชวนนะครับพี่น้องทางเพนะครับคุณก็มาเที่ยวบ้านหลุมนะครับในชุมชนบ้านหลุมของเรานะครับเรียกว่างานว้าว
ครับ ครับ ครับ
นะครับเทว่าจัดกันแบบบรรยากาศรามังรามังนะครับ
ทุ่งนา
นะครับ
ครับ
ถึงก็หน้างานนะครับ ก็4-5 วันแล้วนะครับก็คือถือว่าบรรยากาศรามังมากเลยก็คนมาเที่ยวกันถือว่าหน้าตากันมาก
ครับ ครับ หน้าตาครับ
มันไม่ทันถึงที่นะเพราะว่า
ใช่ครับไม่ถึงที่นะครับ
ถึงงานจะขนาดไหนนะครับเพราะว่าการันตีแล้วว่าปีแล้ว
โอ้ย ใช่ครับ
มันก็คือเด็ดแล้วปีนี้ต้องเด็ดว่าปีแล้วเลย
ครับ เฮ้ยผมว่าแต่ละวันแต่ละวันนี่ผมว่าเป็นรอยๆขึ้นทุกคนเนาะแล้วก็เรียกว่ามา
คืออย่างน้อยๆก็คือ200ขึ้นครับ
ครับ
ครับนั่นก็คือก้อนงานนะครับ
ครับ
แล้วก็ในงานผมก็รับประกันได้เลยนะครับว่าอย่างน้อยๆก็3,000 4,000ขึ้นเลย
ครับ
ในแต่ละคืนนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็การเดินทางคิดเป็นไงเนาะถ้าเกิดมาจากฉลุงนะครับ ก็ขับมาประมาณ15 16โลเนาะ
ครับ
ก็ถึงโรงพยาบาลตาเป้นะครับขับมาสักโล2โลเลยก็พอสั้นเด็กเรียนก็เลี้ยวควับเข้ามาเลยเนาะ
ครับผม
เข้ามาประมาณ1โลครับพี่น้อง
1กิโลครับ
ก็จะมีป้าย
จะ
นะมีป้ายมีไฟ
ครับ
ครับ
เห็นครับ
เห็นเลยครับ
มาก็เห็นอยู่ซ้ายมือเลย
ใช่ครับเนาะ
เห็นแต่บนนู้นชัดๆเลยครับว่านี่แหละคืองานวิ่งว่าวบ้านหลุม
ครับผม
แล้วอย่าลืมมาชักว่าวกันนะครับผม